คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงเข้าใจหัวอกคนที่รักรถห่วงรถโดยเฉพาะมีรถคันแรก
ครับ อืมใช่ใช่
แล้วนึกดูดิคุณผู้ชมถ้าเกิดจอดรถเอาไว้ดีๆตื่นเช้ามาอ้าวมีรอยชน
อุ้ย
แล้วใครก็ไม่รู้ชน
เอาใครมาชนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันใครมาชน
เอา
งงมากเลยชนแล้วไปเลยเฉยเลยอ่ะ
เหรอ
เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์เอาไว้ว่า
เอ อ
เมื่อวานไปแจ้งความแล้ว
ครับ
ใครชนรถหนูโปรดกลับมารับผิดชอบด้วย
เออ
ไม่งั้นจะเตรียมโลงที่บ้านเอาไว้รอ
อุ้ยตายไว้กรีด
เดี๋ยวมีคำเฉลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมีคำเฉลยว่าทำไมจะต้องเตรียมโลงที่บ้านเอาไว้รอ
แล้วทำไมที่บ้านเขามีโรงอ่ะ
ไปดูภาพนี้ก่อนค่ะ
เฮ้ย เนี่ยเหรออ๋อนี่ได้ภาพมาแล้วใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ5 กรกฎาคม 2 ทุ่ม
ครับ
บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะรถกระบะแคปคันนี้แหละ
เออ ครับ โอ้ย
อ้าวเต็ม
เต็มเต็ม
ชัดๆแต่รถกระบะคันนี้เราไม่เห็นเลขทะเบียนเขาว่ะพี่ก๊อฟ
ต้องรู้ตัวไม่รู้ไม่ได้หรอก เอาเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเขาต้องขับออกไปไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวลองดูนะลองดูนะจะเห็นทะเบียนเขาหรือเปล่า
นี่เนี่ยตัวโอ้แต่กล้องเขาไม่ได้ชัดมากไง
โอ้
โอ้โหอย่างนี้ยากเลยอ่ะ
แต่ก็ใจร้ายอ่ะชนเต็มๆแล้วตัวเองก็ไปเลยแต่เหมือนทางมันแคบอ่ะเนาะก็กระจึกกระจักถอยหน้าถอยหลังอยู่หลายรอบ
อืม ก็ยิ่งต้องค่อยๆเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแหละโอ้โหไม่เห็นนะ
นี่ ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยมันซูมดีๆพอเดาได้ป่ะ
พอได้ไหม
พอได้นะพอซูมได้เปล่า
รถของผู้เสียหายคือนิสสันมาร์ชสีเขียวที่จอดอยู่นะคะ
ครับ
นี่ค่ะทะเบียนรถ 9866 กรุงเทพ
อืม
คือประตูด้านหลังฝั่งซ้ายได้รับความเสียหายค่ะแบบนี้
โอ้
แล้วรถกระบะแคปที่มาชนเขาก็ขับรถไปเลยมุ่งหน้าไปถนนบางกรวยไซน้อยไปแยกบางพลูอะค่ะ
ครับ
เราได้คุยกับเจ้าของรถผู้เสียหายนะคะนางสาวสิริพัฒสอนอายุ 25 ปี เธอเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับโลงศพค่ะ
อ๋อพี่น่าถึงบอกเดี๋ยวเอาลงที่บ้านให้ โอ้โห
เดี๋ยวเตรียมโลงที่บ้านเอาไว้รอ
อ๋อโอ
ทำธุรกิจโลงศพและพวงหรีดค่ะเธอเป็นเจ้าของโพสต์เธอเป็นเจ้าของรถเธอบอกว่ารถจอดเอาไว้ที่หน้าบ้านเป็นรถคันแรกเธอก็รักมากตื่นเช้ามามีร่องรอยการถูกเฉี่ยวชนและไม่เห็นเลยว่ารถคันไหนชนไปถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นสงสัยเป็นรถที่มาจากต่างพื้นที่ไม่ใช่รถที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ในละแวกแถวๆนี้
้ โอ้ ครับ อืม เออ เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเลยนี่คันนี้นะคะ
อืมแต่ว่ามันไล่กล้องจริงก็น่าจะพอเดาออกไหมมาจากบ้านหลังไหนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เธอก็ ใช่ จริงๆเส้นทางเนาะว่ามาจากไหนแล้วก็ขับมุ่งหน้าไปที่ไหนนะคะ
ครับอืม อืม
ด้วยความที่ว่าตัวเธอเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณ3 เดือนไม่ค่อยรู้จักใคร
โอ้
แล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ทีนี้เธอขอชี้แจงนิดนึงไอ้เรื่องที่โพสต์เอาไว้ว่า
ฮะ
เตรียมโลงศพเอาไว้รออ่ะ
ดูโหดๆอ่ะดูโหดๆอ่ะ
<laughs> เธอยอมรับว่าโมโหจริงๆตอนนั้นโมโหมากแล้วเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับโลงศพพอดี
เออ
เลยเดี๋ยวเตรียมเอาไว้ให้
อ๋อ
อะไรแบบนี้ก็มันชนแล้วหนีอะเนาะ แล้วจังหวะที่ว่าแหมประกันรถของเธอมันหมดด้วยไง
อ๋อเหรอเนี่ยแหละนี่แหละถึงได้โกรธไง
ต้องซ่อมเอง
ถึงได้โกรธไง
ประมาณว่าอุ้ย5,000 6,000 7,000น่ะประมาณนี้ถ้าจะซ่อมอ่ะ
มันก็สูงแหละเพราะถ้าหากว่ามีประกันมันก็อาจจะเสียค่า excess สัก1,000 2,000อะไรเงี้ย
ดังนั้นรถกระบะแคปคันนี้ได้โปรดติดต่อมาที่ผู้เสียหายด้วย มารับผิดชอบด้วย
เขาไม่ยกลงให้คุณหรอก
อย่าให้มันเป็นคดีความ
เขาแค่โกรธเขาเลยพิมพ์ไป
<laughs>
ไปติดต่อไป
เนาะ
โอ้โห บุบเลยอ่ะ
จริงค่ะ
บุบแบบเต็มเต็มบานเลยอ่ะ ผู้ชมฮะ คุณรู้หรือไม่ ซิงค์ล้างจาน จะมีตุ่มตุ่มหนึ่งอยู่บริเวณนั้น มีไว้ทำไมนึกภาพก่อนนะผู้ชมนะซิงค์ล้างจานนะมันจะมีหลุมใช่ไหมเอาไว้ให้เราตรงนี้ก็จะติดก๊อกนะ พ่อบ้าน ก็จะไปล้างจานเวลาเมียสั่ง
น้ำตาตกเลยเหรอ <laughs>
ครับผมจริงๆไม่อยากเล่าข่าวนี้หรอกสะเทือนใจ นะ แต่ว่าไอ้ตรงหลุมเนี่ยฮะหลุมล้างจานเนี่ยผู้ชมครับด้านข้างอีกมันจะมีเอาไว้แบบเป็นเรียบๆเอาให้วางจานใช่ไหม
ค่ะ
และไอ้ตรงนี้ฮะตรงกลางๆเนี่ยมันจะมีตุ่มๆอยู่นึกออกยัง งงไหมมันมีไว้ทำไม
หลายคนไม่รู้
หลายคนไม่รู้
คนที่ไม่เคยถูกภรรยาใช้ให้ล้างจานก็จะไม่ค่อยรู้
อย่าย้ำเนี่ย
<chuckles>
<laughs> อย่าย้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ครับ
ค่ะ
ลองชมฮะ
ล้างจานมีจุดใส่ก๊อกน้ำที่ไม่ได้ใช้ก็แค่ดึงออก ใส่หัวปั๊มขวดน้ำยาล้างจานชิดเข้ามุมแล้วหมุนให้แน่น เป็นการ DIY ที่แม่ตูนว่ามัน work มาก เวลาล้างจานก็กดสะดวกทำให้แม่มีความสุขกับการล้างจานเพิ่มขึ้นอีก 10 เท่า เคยใช้วิธีนี้กันไหมคะ ล้างจานมีจุดใส่ก๊อกน้ำที่ไม่ได้ใช้ก็แค่ดึงออก ใส่หัวปั๊มขวดน้ำยาล้างจาน
ฮะนั่นแหละประโยชน์ของไอ้ตุ่มตุ่มนี้คุณก็แค่เปิดออกมาแล้วคุณก็เอาขวดที่เป็นน้ำยาล้างจานนี่ฮะเปิดฝาแล้วก็หมุนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าทีนี้ทางเพจเนี่ยเขาเอามาลงเขาบอกว่าตัวคุณแม่เองไม่รู้มาก่อนแต่ว่าลูกชายเป็นคนมาบอกแม่น้องชื่อว่าน้องอินซี9
ค่ะ ค่ะ
ขวบเอง
อื
คุณแม่ก็เลยมาชื่นชมลูกชายให้ฟังแล้วก็บอกประโยชน์ให้ทุกคนได้รู้ด้วยน้องไปดูมาจาก
ม ค่ะ
YouTube
ก็ดูมาจากยูทูบอีกที
อีกทีหนึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้ใน YouTube ลงมานานละ
ค่ะ
หลายๆคนก็ถ้าเกิดได้ดูก็จะรู้แต่ไม่ได้ดูก็ไม่รู้นั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่าบางบ้านก็ไม่ได้ทำแบบนี้ก็ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ในคลิปเนี้ยเขาบอกว่าก็จะทำให้เราล้างจานอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นจริงไหมคะพี่ก๊อฟ
ไม่อยากใช้คำว่าเรา
มีความสุขมากขึ้นไหมคะ
มิวนะปกติยังไง
แต่มิว่าชอบล้างจานเพราะอย่างเวลาเราไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมจะต้องทำกับข้าวกินแล้วเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะ
ต้องล้างเอง
ใช่แล้วเราเป็นคนไม่ทำกับข้าวก็เลยจะแบ่งหน้าที่กันเอาเพื่อนทำกับข้าวเรารับหน้าที่ล้างจาน
อ๋อ
มิวล้างเก่งมากนะพี่ก๊อฟ
เหรอ
ใช่
ว่างๆไปบ้านพี่ดิ
<chuckles> ไม่ค่อยอยากไปอะไรเลย
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้
รอชวนไปเที่ยวบ้านเงี้ยเหรอ
โอ้เดี๋ยวเก็บไว้ให้ชวนไปเที่ยวแหละ
อ่า
อย่าไปคิดเรื่องล้างจานคิดว่าไปเที่ยวบ้านพี่อ่ะ
ได้ โอ้ยมิวล้างเก่ง
เอาว่างๆไปเที่ยวบ้านนะ
ได้ มาดูเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะเป็นเรื่องราวที่เป็นกระแสปังมากพี่ก๊อฟเมื่อวานนี้กันตนากรุ๊ปค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
ได้มีการจัดงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่มากเลยปรับใหญ่ ทั้งโครงสร้างองค์กรและกลยุทธ์ธุรกิจส่ง
อืม
Blue Project ปรากฏการณ์ใหม่ ผสานพลังคอนเทนต์และโปรดักชันพร้อมเปิดตัวทายาทรุ่น 3 และผู้บริหารรุ่นใหม่แบบครบทีมเลยค่ะคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ว้าว นี่นะฮะ
นี่ค่ะโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักเนาะ
โอ้โหจริงจัง
อยู่คู่คนไทยมากว่า 73 ปี
อยู่มานานมากอยู่มานานมากครับ
ใช่ค่ะ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือกันตนากรุ๊ปนะคะปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนและก้าวสำคัญของกันตนาเลยค่ะเพราะว่ามีการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่โดยมีการเสริมทัพทายาทรุ่นที่ 3 และผู้บริหารรุ่นใหม่มาผนึกกำลังร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรผ่านโครงการ Blue Project ในการผสานคอนเทนต์คุณภาพระดับโลกและคอมมูนิตี้เข้าด้วยกันนะคะพลิกโฉมโมเดลการรับชมคอนเทนต์ให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปพร้อมเสริมทัพด้วยคอนเทนต์ใหม่ๆค่ะ Reality Competition เปิดตัวรายการทอล์กโชว์บนแพลตฟอร์มออนไลน์นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์ที่เป็นการสร้างรายได้ในโมเดลใหม่นั่นก็คือการทำคอนเทนต์ Subscription Model ผ่านช่อง YouTube ของกันตนา Motion Pictures ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังรวมไปถึงการนำเอาคอนเทนต์ที่เป็น IP ของกันตนาที่โด่งดังนะฮะก็อาทิเช่นอะไรล่ะละครรายการอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมากมายนะฮะมีเป็นพันๆเรื่องนะครับมี
ใช่ค่ะ
คือมักอย่างที่มิวบอกอ่ะเขาเปิดมากี่ปีแล้ว
อุ๊ยกว่า 73 ปี
เป็นแบบหู นานมากนะฮะเขาก็จะนำมาผลิตครับต่อยอดเป็นงานรูปแบบต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นการร่วมมือกับ
ใช่ค่ะ
partner ทางธุรกิจอีกหลากหลายเพื่อพัฒนาต่อยอดฮะงานร่วมกันในรูปแบบที่ไม่จำกัดอาทิเช่นอะไรคุณผู้ชมซีรีส์รายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์และเกมนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างสรรค์ฮะเมกะอีเวนต์ระดับโลกนะครับผ่านการจัดงานเทศกาลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอีกด้วยครับสำหรับงานทางด้านการผลิตหรือ production นะฮะกันตนาเขาได้ลงทุนสร้างครับกันตนา Virtual Studio และระบบ Post Production นะครับด้วยเงินลงทุนมูลค่ากว่า200 ล้านบาท ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมนะครับการถ่ายทำใหม่สุดล้ำฮะในการสร้างภาพที่โลกเสมือนและโลกแห่งความเป็นจริงมาผสมกันรองรับทุกแพลตฟอร์มครับซึ่งสมบูรณ์แบบที่สุดในเอเชียอีกด้วย
โอ้โหสุดยอดมาก
เป็นไง เห็นแล้วก็ภูมิใจนะ
ใช่
โดยเฉพาะผมบอกเลยผมนี่จุดเริ่มต้นนะฮะในการเข้าวงการบันเทิงเนี่ย ผมเริ่มมาจากกันตนา
มิวก็เคยได้ร่วมงานกับกันตนาเหมือนกันต้องขอบคุณมากๆเลย
นะฮะขอบคุณมากๆเช่นกันไม่มีกันตนาก็ไม่มีกอฟเบญจพลครับผมเล่นละครครั้งแรกที่กันตนานี่แหละ อ่ะฟังเสียงกันสักหน่อยฮะ
สิ่งที่เราลงทุนไปทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะเป็น นิมิตหมายใหม่มิติใหม่ของอุตสาหกรรมบันเทิงของ ไทยที่สามารถส่งออกไปสู่โลกนี้เพราะว่าคุณภาพเท่ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะฮะดังนั้นเราก็หวังว่าชาวต่างประเทศจะมาใช้ที่ของเราและเราก็หวังว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่นี่จะส่งออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ content is king คอนเทนต์คือที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ทำคอนเทนต์ก็อาจจะสุดกว่าเราจะกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ ใหม่ๆของบริษัทกันตนา ใน 73 ปีปีนี้นะครับจะมีเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ครอบครัวเราพร้อมที่จะกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะบริหารแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ
เอาละฮะก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็อยู่คู่คนไทยไปเลยฮะเป็น100 ปีเป็น 200 ปี 300 ปี
ใช่ และเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ อ่ะพักสักครู่เนาะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ค่ะ